สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนมาตรวจดวงเดือนมิถุนายนกับชีต้าค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะ เป็นการทำนายเรื่องของดาวศุกร์และดาวพุธค่ะ ที่จะย้ายในช่วงต้นเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นคำทำนายนี้นะคะ มองว่าจะมีอิทธิพลในช่วงต้นเดือนของคุณค่ะ สำหรับดาวพุธนะคะ จะโคจรย้ายมากุมลัคนาของคุณในวันที่ สาม มิถุนายนนี้นะคะ โคจรเดินเร็วแปลว่าอยู่ในภพตนุของเราอะแป๊บเดียวนะคะ ซึ่งได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแล้วดาวพุธก็เป็นตัวคุณด้วย แล้วก็โคจรร่วมกันกับดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นดาวที่ดีหมดเลยนะคะ เลขสี่ เลขห้า โคจรกุมตัวเราเนี่ย เลยมันเหมือนว่าเดือนนี้นะคะ ช่วงต้นเดือนนะคะ คุณจะมีความโดดเด่น มีศักยภาพ แล้วก็มองว่าถ้าเรื่องของคนในครอบครัวเนี่ยก็จะมีความอบอุ่นดีนะคะ หรือคนที่คุณรักเหมือนคนในครอบครัว เช่นคนในที่ทำงานที่เป็นองค์กรเดียวกัน มีศักยภาพ มีความอบอุ่นร่วมกันนะคะ ตัวเราเนี่ยคือดาวพุธ โคจรเป็นเกษตร หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตัวเราดาวพุธเนี่ยนะคะ โคจรอยู่ในภพวินาศ ทำให้ช่วงที่ผ่านมาบางทีนะคะ เราก็อาจจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานที่นั้น เลยไม่สามารถแสดงศักยภาพแสดงฝีมือ เช่นเดินทางไกลไม่อยู่นะคะ หรือรู้สึกว่าตัวเราถูกลดบทบาทอะไรลง อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่คราวนี้มันเหมือนเรื่องเปลี่ยน ตัวเรากลับมาเป็นเกษตรนะคะ มีความโดดเด่น แล้วดาวก็เพิ่งย้าย คือเดือนที่แล้วอะ ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส ดาวราหูเขาเพิ่งย้าย แล้วส่วนมากก็จะมามีอิทธิพลกันกับตัวคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องของตัวเรา เรื่องของคนรัก คนใกล้ชิดกับเราเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้พอเดือนพฤษภามันมีเรื่องเปลี่ยนไง พอเปลี่ยนแล้วอะ ก็มองว่าทิศทางแนวโน้มเนี่ยดีมากๆ ทำให้ตัวเราเนี่ยกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ บางทีก่อนหน้านี้คำพูดของเราอะอาจจะไม่ค่อย เอ่อ ถูกน่าเชื่อถือ พุธคือการสื่อสารนะคะ พูดอะไรไปใครก็ไม่ค่อยเชื่อ ใครก็ไม่ค่อยแบบให้เครดิต รู้สึกไม่ค่อยมีน้ำหนัก พูดไปแล้วน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลง พูดไปแล้วเขาก็เข้าหูซ้ายออกหูขวาอะไรประมาณนี้ เออ แต่มันเหมือนเดือนนี้นะคะ ตัวเราเวลาเราจะพูดอะไรอ่ะ มันจะมีน้ำหนัก มันจะมีพลังนะคะ การสื่อสาร การติดต่อ การค้า การขายได้หมดเลยนะคะ สิ่งที่เราพูดทำเนี่ย มันจะมีกำลัง แล้วมีกำลังมากเพราะอะไร เพราะว่าตัวเราดาวพุธโคจรร่วมกันกับดาวพฤหัส ซึ่งดาวสองดวงเนี่ยนะคะ ก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสติปัญญาอยู่แล้ว ดาวพุธคือนักปราชญ์ ดาวพฤหัสคือครูบาอาจารย์ ดังนั้นเนี่ย เดือนนี้นะคะ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย เวลาเราพูดอะไรอ่ะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราแบบคิดได้รอบคอบ รอบด้าน เราจะคิด เราจะวิเคราะห์ถึงเรื่องของหลักเหตุผล ถึงเรื่องของผลดีผลเสีย ถึงเรื่องของความคุ้มค่า ถึงเรื่องของความมีคุณธรรม มีจริย จริยธรรม ถึงเรื่องของความถูกต้องดีงาม อย่างเงี้ย ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรออกไป มันจะต้องมีน้ำหนัก มีการรับรองนะคะ โดยเอกสาร มีการรับรองโดย เอ่อ ข้อมูลทางวิชาการ ข้อมูลทางหนังสือ อ่า หรือมี certificate หรือมีผู้ใหญ่รองรับ อะไรอย่างงี้กันนะคะ พอคุณพูดในแนวเนี้ย มันก็เลยทำให้คนที่เขามองคุณมานะคะ ก็จะรู้สึกชื่นชมว่า เฮ้ย เก่งอะ เฮ้ย เจ๋งอะ เฮ้ย เขาคิดได้ไง เฮ้ย เขาพูดดีนะ เฮ้ย คนนี้มีความรู้ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ที่โคจรโยกหลังคุณใช่ไหม ดาวศุกร์ก็ได้ ได้ดาวด้วยนะคะ อยู่ในภพลาภะเนี่ยนะคะ เขาย้ายพอๆกัน พอมันเหมือนว่าดาวศุกร์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนปุตตะนะคะ คนที่อยู่รอบ รอบข้างคุณน่ะนะคะ ที่คุณดูแลเขา เช่น ลูกน้อง ลูกหลานบริวาร หรือลูกค้า เขาจะรู้สึกว่าแบบอยากจะ support แบบคุณน่ะนะคะ ดาวศุกร์ที่โคจรโยกหลังเป็นเหมือนมันมีอิทธิพลไปกันกับตัวคุณอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เหมือนกับเป็นดาวคู่ธาตุอะ สี่กับหกเขาเป็นดาวคู่ ดาวคู่ธาตุน้ำนะคะ ก็เหมือนเป็นพวกเดียวกันกับคุณน่ะ เออ คุณว่ายังไงก็ว่าตามนั้น สมมุติคุณมีลูกน้องอย่างเงี้ยนะคะ เออ นายว่ายังไง พี่ว่ายังไง เออ พี่มีเหตุผลนะ เอ้ย พี่มีเอกสารรองรับนะ เออ ว่าตามนั้นแหละ เออ พี่ พี่ชี้นกเป็นนก พี่ชี้ไม้เป็นไม้นะคะ ลูกค้าก็จะมองอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะเขาเห็นน่ะว่าคุณน่ะเป็นตัวของตัวเองไง เป็นตัวของตัวเองเพราะอะไร ตัวเราก็เป็นนักปราชญ์อยู่แล้ว สุจิปุลิเนี่ย ดาวพุธเนี่ย เป็นนักปราชญ์เป็นพ่อค้านะคะ ที่คราวนี้มีคุณธรรมด้วย เพราะดาวพฤหัสเนี่ยก็มากุมตัวคุณแล้วได้ ได้องค์เกณฑ์ด้วยนะคะ เขาก็เลยเชื่อ เขาก็เลยชอบ เขาก็เลย support เขาก็เลยเอื้อผลประโยชน์ ทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสในการทำมาหากินนะ เป็นแรง support ในการช่วยคุณในการทำมาหากินให้คุณผลิดอกออกผลต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะดาวพฤหัสดวงนี้ก็มาจากเจ้าเรือนการงาน แสดงว่างานตอนนี้นะคะ มาทับตัวเรานะ เออ มันหลีกหนีไปไม่ได้ เหมือนงานงอกอะ เข้ามารัวๆ เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งงานนี้ก็อาจจะเป็นงานที่คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหนักนะ เพราะดาวเสาร์ที่รออยู่ในภพกรรมะเนี่ยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเป็น เป็นงานที่คุณอาจจะไม่ ไม่คุ้นชิน มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของงาน บางทีอาจจะต้องแบบมีเกณฑ์การเดินทางหรือทำงานแบบออนไลน์นะคะ หรือว่าทำงานที่มีรูปลักษณะเปลี่ยนแปลงออกไปแล้วเราไม่คุ้น พอเราไม่คุ้นเราก็ต้องปรับตัวนะคะ พอเราปรับตัวเราก็ต้องหาข้อมูลใช่ไหม ใช้เอกสารรองรับนะคะ หรือขอความช่วยเหลือจาก อ่ะ พาร์ทนง partner คนที่เราสนิทเนี่ย ที่เขาอาจจะมีความรู้มากกว่าให้เขามาเป็นพวก เป็นคนแบบให้ข้อมูลให้ความรู้นะคะ หรือมาช่วยเหลือเราเนี่ย เพื่อให้มันประสบความสำเร็จมากขึ้น พอลูกน้องคุณเห็นแบบนี้ พอลูกค้าคุณเห็นแบบนี้ว่า เฮ้ย รูปแบบงานมันเปลี่ยนไปนะ เออ แต่คุณก็พยายามอะ แบบใช้ความสามารถของคุณน่ะ ใช้ความถูกต้องดีงาม ใช้คำพูดของคุณ การเจรจาของคุณที่จะต้องบอกเขานะคะ ออกไปว่า เออ มัน มันมีการปรับนะ เออ เดี๋ยวปรับเงินนิดนึงนะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เออ เดี๋ยวปรับรูปแบบงานหน่อยนะ เพราะแบบนี้แบบนั้น เรามีเหตุผลรองรับ เขาก็พร้อมที่จะ support ถึงงานมันจะเหนื่อยมันจะหนักนะคะ แต่ก็มองว่าเป็นคุณกับคุณนะ เพราะตัวเรารับได้ ตัวเรารับไหว ตัวเราเป็นเกษตราธิบดี ร่วมกันกับดาวพฤหัสที่ได้องค์เกณฑ์นะ คุณจึงต้องแบบเหมือนใช้แบบเดือนเนี้ยในการโชว์อะ โชว์สิ่งที่คุณมีอะ คุณเจ๋งอะไรล่ะ คุณเด่นอะไร คุณดีอะไรนะคะ ถ้าคุณเก่งมากเลยเรื่องของการค้าการขายการทำธุรกิจนะ การพูดจาการเจรจาการติดต่อ คุณต้องรีบเลย เพราะว่าเดือนนี้มันเหมือนแบบลูกน้องก็อยู่เป็นพวกเดียวกันกับคุณ ลูกค้าก็อยู่เป็นพวกเดียวกันกับคุณน่ะ เขาจะเป็นส่วนช่วยผลักดันน่ะ ให้งานของคุณน่ะมันแบบได้เงินได้ทองงอกเงยขึ้นมานะคะ อันนี้ต้อง ต้องรีบเลยนะ ทีนี้ ดาวพุธ ดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นตัวแทนของเรื่องของครอบครัวด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างดาวพฤหัสในภพปัต เอ่อ มาจากเจ้าเรือนภพปัตตนิเรื่องของคู่ครองหรือคนที่คุณสนิทใกล้ชิดนะคะ ดาวพุธก็คือเรื่องของครอบครัวนะคะ ก็มากุมลัคนา มันก็เลยกลายเป็นเดือนที่ว่า คือทุกคนเลิฟๆคุณน่ะ คือเหมือนคุณเก่งคุณเด่น พอคุณเก่งคุณเด่นคุณดีใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะอยู่ในที่ทำงานเขาก็จะยกย่องว่าเฮ้ย พี่คนนี้เจ๋งอะดี พูดอะไรก็ เออ เชื่อเขา พูดอะไรก็รู้สึกว่าคล้อยตามเขานะคะ สามารถแบบว่าซื้อของจากเขาได้ ให้เขาลีดให้เขานำได้ พอเรามาอยู่ในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ คนครอบครัวเขาก็แบบ แบบอยากจะพึ่งพิงเราเหมือนกันนะคะ คนในครอบครัวมานะ คู่ครองก็มาเหมือนกันนะคะ ลูกหลานบริวารนะ ก็โคจรโยกหลัง เลยกลายเป็นว่าไปที่ทำงานก็แฮปปี้ กลับมาที่บ้านก็แฮปปี้นะคะ มีความสุขนะคะ มีแต่คนแบบว่ามาอยู่ใกล้ชิดอะ คือมันเป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งนั้นเลยอะ เลขสี่ เลขห้า เลขหก ที่โคจรโยกๆกันเนี่ยนะคะ เป็นดาวศุภเคราะห์ เป็นดาวพวกเดียวกัน เป็นดาวที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความอบอุ่น มันมีความสุขนะ มันมีการแบบได้พูดคุยกันแบบ เวลาเจอกันมันคุยกันด้วยหลักเหตุผล คุยกันด้วยแบบวุฒิภาวะ คุยกันด้วยการไม่ใช้อารมณ์ คุยกันด้วยแบบปิยวาจา อะไรอย่างเงี้ย เวลาเจอกันทั้งในออฟฟิศ นอกออฟฟิศ มันก็เลยทำให้เรามีความสุข พอเรามีความสุขเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะอยากทำเรื่องอะไรสนุกๆบ้าง ใช่ไหม คือมันเหมือน เออ งาน work นะ คนในครอบครัว work เพราะดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของความสุขค่ะ ความสุข ความอยาก ความปรารถนาเนี่ยอยู่ในภพลาภะ คือมันเหมือนแบบมันจะมีเชื้อไฟว่า เฮ้ย เดือนนี้ทำไมอยู่ดีๆมันก็จะชอบมีคนนั้นคนนี้มาชวน อะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างแบบว่า เออ ลูกค้า เอ้ย ไป เราไป เอ่อ ซื้อของกันนะ อ่า เราไปกินข้าวกัน หรือลูก ลูกหลานบริวาร อ่ะ ไป มา ไปเดินห้องเดินห้าง ไปดูหนังอะไรไหม อ่า หรือว่าไปเดินทางท่องเที่ยวอะไรกันบ้างหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะแบบว่ามาชักชวนนะคะว่า เอ้ย ไปทำอะไรสนุกๆ ไปทำอะไรที่มันมีความสุขกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แบบพี่ก็โอเคแล้วนี่ งานก็ดูแบบเวิร์กนี่ ถึงมันจะเหนื่อยหนักหน่อยอะไรใช่ไหม เออ ครอบครัวก็มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว งั้นเราก็ไปทำกิจกรรมกิจกรรมอะไรที่มันแบบแฮปปี้กันระหว่างครอบครัวหรือระหว่างองค์กรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มองว่าคุณไม่ได้ worry เรื่องเงินนะ เพราะว่าในเดือนเนี้ยดาวในภพการเงินน่ะ มีดาวอังคารดาวเกตไปลอยคือมากระตุ้นไง มันก็เลยเหมือนกับว่าโอกาสทางการเงินน่ะของคุณก็มีอยู่ มีดาวไปลอยตั้งสองดวง ดาวเกตเนี่ยก็คือแบบว่าบางทีก็จะชอบมีอะไรแบบฟลุกๆด่วนๆนะคะ บางทีก็แบบได้มาแบบว่าปุบปับฉับ พ พลันอะไรอย่างเงี้ย บางทีอาจจะเป็นแบบการเสี่ยงโชค บางทีแบบอยู่ดีๆลูกค้าก็แบบว่าซื้อแล้วซื้ออีก เซ็นแล้วเซ็นอีก อะไรอย่างเงี้ย ลูกน้องก็แบบโอ้โฮ perform เก่ง perform เจ๋งมากเลย การทำเป็นงานอะไรเป็นแบบ project เป็นโครงการเป็น job ๆ งานฝีมืองาน งานที่ทำเป็นแบบฟรีลง Freelance อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรืองานที่เกี่ยวกับดาวเกตก็งานแบบพวกแบบออนลงออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย หรือลูกคงลูกค้าที่แบบว่า เออ ไม่ค่อยแบบว่าจ่ายเลยนะ ปกติดึงยอดตลอดเวลาก็อาจจะมาจ่ายในช่วงเวลาเนี้ย คือมันเหมือนภพการเงินคุณโอเคไงนะคะ คุณมีดาวไปลอยอยู่เยอะ มันมีโอกาสเรื่องของการเงิน มันก็เลยทำให้แบบเรา เรามีโอกาสที่จะแสดงศักยภาพของเรา เพราะเราก็อาจจะไม่ได้กังวลน่ะ เรื่องของแบบค่าใช้จ่ายอะไรมากนัก ทีนี้อีนี้ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งใช่ไหมคะ สมมติว่าคุณอยากรู้ว่า เอ้ย แล้วช่วงแบบ อ่า สัปดาห์ต่อไปอะ แล้วมันจะเจออะไรอีกไหมเดือนนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดตาม อี พี ต่อไปแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะ